สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้นับพามา เที่ยวค่ะพามาไหว้ เขาพระตำหนักกรมหลวงชุมพรเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณวิวรอบๆบริเวณวิวรอบๆค่ะ วิวด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ วิวรอบๆ นี่ค่ะเดี๋ยวนับสิพา ลงไปด้านล่าง ไคแน่อยู่แดดบดค่ะเมื่อนี้กับมาเร็วบ่าย 2นี่ค่ะ ด้านล่างค่ะเห็นทะเลเห็นวิว
ตึกนี้มันบังอ่ะก็เห็นตึกชัด เห็นตึกไหม
นี่ค่ะ
เห็นอะไรบนตึกไหม
วิวด้านล่างค่ะวิวทะเลค่ะเรือจอด สวยๆนี่ค่ะเมืองพัทยาค่ะ นี่ค่ะรอบๆเมืองพัทยา เห็นเมืองเลยค่ะเห็นเมืองเห็นทะเลวิวสวยๆ
เขาอาจจะทำอะไรกันอยู่ก็ได้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ก็ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
วิวสวยๆเลยค่ะมองเห็นไกลๆเลยค่ะ น้ำสวยใสนะคะช่วงนี้เนาะ น้ำสีใสเลยค่ะ บริเวณรอบๆค่ะบริเวณรอบๆนู่นค่ะ นั่นไปทางด้านหลัง ด้านหลังของทะเลค่ะ อันนี้วนมาด้านหน้า ด้านหน้าของทะเลค่ะวิวสวยๆนู่น ฝั่งนู่นน่าจะเป็นศรีราชาป่ะค่ะทั้งนั้น ศรีราชานี่ค่ะเมืองพัทยาอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นพัทยาใต้ค่ะ พัทยากลางพัทยาเหนือขยับไปทางนู้น นี่ค่ะวิวทะเลสวยๆเนาะค่ะเนาะ เรือจอดค่ะเรือจอดเต็มเลยก็สิติดโควิดบ่ได้ออกไปอหย่างเรือประมงแน่เรือเที่ยวติดโควิดเรือเที่ยวก็บ่ได้ออก พาลูกค้าเที่ยวเรือหาปลา ก็บ่ได้ออกก็สิคือกันเนาะค่ะเนาะเรือจอดเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ เรือจอดเต็มเลย นี่ค่ะ อยู่พัทยา